ครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องชาววาวครับ วันนี้ก็ ทำการผ่าหวายครับ หวายอยู่นี่ผ่าแล้วรีดพร้อมครับ ใส่ดัมเทนเดอร์ในการ รีดครับอยากได้จักมิลครับบ่ต้องมานั่งถูให้เมื่อย ผู้ใดมักถูมักแต่งก็ยังไม่ว่ากันอีกเทื่อแต่ว่าอยากได้จักมิลมันเถาะ พี่น้อง สนใจหวายผ่าครับ งามๆ จัดให้ได้เลยครับนี่ครับ ติดต่อมาที่ไอ้แพมมี่สารคามครับ ช่วงนี้งานพิณพักก่อน วิจัยสนุก
ดีใจสนุก
<laughs> เอาพี่น้องมาเบิ่งครับว่ามันเรียบเสมอส่ำใดต้องรอเบิ่งไอ้แพมมี่มาโปงให้เบิ่งครับ เบิ่งเด้อนี่ <laughs> มี กลมดิก <laughs> จัง แผลนี่จัง ครับพี่น้องสนใจหวายผ่าติดต่อมาได้ครับ นี่แหละครับ นี่อีกเส้นหนึ่งครับนี่ครับ ท่อนหนึ่งนี่ผ่าออกได้สามอยากได้จักมิลมันต่อความกว้างความยาว ความหนาจัดให้ได้หมด <laughs>